สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับผมเจอเจอกันอีกครั้งนะครับในช่อง Camry Altis มือสองนะครับคลิปนี้นะครับผมมาอัปเดตรถ Toyota Camry นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งไปได้เพียง หนึ่งแสน โลเท่านั้นนะครับผมเฉลี่ยปีหนึ่งนะครับวิ่งไม่ถึง สองหมื่น โลนะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับถือจะบอกว่าวิ่งน้อยก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงเดือนละ หมื่น นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับจะสวยน่าใช้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ มารับชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับผม สังเกตที่ด้านข้างนะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับด้านข้างนะครับ อ่าหนึ่งจุดนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งหนึ่งจุดนะครับรวมเป็นสองจุดนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวกะระยะนะครับของเขาค่อนข้างมีมาให้นะครับเยอะเลยนะครับมีรอบคันนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับที่จัดเต็มมาให้สำหรับตัว Camry นะครับหายห่วงเลยนะครับ สำหรับตัวชุดไฟหน้านะครับได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะครับมาพร้อมกับไฟนะครับที่ส่องสว่างเวลากลางวันนะครับหรือว่า Daytime Running Light นะครับผม กระจังด้านหน้านะครับผมสวยๆเลยเงาๆนะครับนี่นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับผมคมชัดทุกจุดนะครับผมริ้วรอยนะครับถ้าไม่มีนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับเป็น standard โรงงานเลยนะครับ นะครับชุดไฟหน้านะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ สภาพสวยใสนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถใช้งานนะครับทางบริษัทเพชรยนต์ของเราก็ปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหมาะมากๆนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์ไว้ใช้นะครับประจำตำแหน่งก็ดีนะครับหรือว่าใช้ภายในครอบครัวก็ดีนะครับเพราะว่าด้วยตัวเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ถือว่าพละกำลังเหลือๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับ ค่อนข้างจะเซ็ตมาได้ดีนะครับนุ่มนวลนะครับเวลา เจอทางขรุขระนะครับผมค่อนข้างจะซับแรงซับสะเทือนได้ดีนะครับผมนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่อยากได้พวกอ่าอย่าง Fortuner อย่างเงี้ย ช่วงล่างของเขาจะเป็นรถสูงนะครับเวลาช่วงล่างการซับสะเทือนนะครับมันก็จะสู้พวก Camry ไม่ได้นะครับผมนะ หรือว่า ใครที่มีผู้สูงอายุนะครับนั่งโดยสารไปนะครับ ตัวรถยกสูงปีนค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับ ก็แนะนำนะครับ Camry เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างนะครับตัวล้อนะครับ ล้อได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะเป็นแม็กขอบสิบหกโอเคนะครับผมส่วนปียางนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับผม ปียางนะครับจะได้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้ได้เป็นยางของดันลอปมานะครับ ที่ติดมากับรถยนต์นะครับ สภาพดอกยางเท่าที่เช็คดูแล้วนะครับ ก็ น่าจะได้อีกประมาณสักสองปีนะครับผม ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น บี พี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับผมนะครับผิวพรรณด้านข้าง นะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับไมค์กอไม้นะครับผม กระจกมองข้างนะครับมามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ตั้งพับเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ เวลา ล็อกรถนะครับ แล้วก็กระจกก็จะพับเข้านะครับ หรือว่าปลดล็อกรถกระจกจะกางออกแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ มือจับนะครับได้เป็นสีโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับ ภายในค่อนข้างจะหรูหราแล้วก็ดูดีนั่งสบายมากๆนะครับนะครับ คันนี้สเปคภายในนะครับ ของเขาจะได้เป็นเบาะส้มนะครับเบาะส้มหลายๆคนถามหามาเยอะมากๆนะครับ ของผมก็มีสองมอบแล้วนะครับนะ เบาะอยู่ในสภาพตึงๆแน่นๆตะเข็บเดินใต้ต่างๆ สมบูรณ์นะครับ มีตัวปรับไฟฟ้านะครับ ผมได้แปดทิศทางนะครับ ปรับไฟฟ้าแบบคู่หน้าเลยนะนะครับ สภาพเบาะนะครับ สวยๆเลยนะ อ่าพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผม นะครับฝั่งนี้ก็ใช้ปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมตอนนี้เลขไมล์หนึ่งแสน หกพันเก้าร้อยห้าสิบเก้ากิโลนะครับณวันที่ถ่ายนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ ไว้ปรับในส่วนของโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมมีระบบ cruise control นะครับ ไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ อยู่ด้านนี้นะครับผม สำหรับฝั่งนี้นะครับจะมี Engine Start นะครับ อยู่ที่ขวามือนะครับ ตรงนี้เป็นตัวพับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้สามารถ ปรับตั้งให้เป็นแบบออโต้ก็ได้ หรือว่าอ่าให้เป็นแบบไม่ต้องออโต้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็พื้นฐานอยู่แล้วโหมดการรถลื่นไถล Blind Spot นะครับ เตือนมุมอับสายตานะครับ ตรงกระจกนะครับอ่าเวลารถ มาตรงมุมอับสายตานะครับ จะมีไฟนะครับ สีส้มๆนะครับ เตือนอยู่ตรงกระจกนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายให้ชมกันนะครับ นะครับ จะเตือนตรงนี้นะครับ จะมีไฟเตือนอยู่ตรงนี้นะครับ สีส้มๆนะครับผม แล้วเรื่องความปลอดภัยนะครับ ให้มาครบครันมากๆนะครับ แล้วก็ เตือนเวลานะครับ ถอยจอดนะครับ มีรถเข้ามาด้านหลังนะครับ ผมนะ ระบบความปลอดภัยนะครับ ให้มาเต็มมากๆนะครับ ผมถึงบอกว่าคันนี้นะครับ เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวมากๆนะ ใครที่ กำลังหารถไปใช้งานสักคัน แล้วก็มีครอบครัวนะครับ ผมนะนั่งสบายๆนะครับ โดยสารไปไกลนี่คือไม่มีเมื่อยนะครับ ผมว่าคัมรี่เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะ สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงจะได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานก็ ต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ส่วนตัว แอร์ ได้เป็นแบบ ดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิแบบ Dual Zone ได้นะครับ สามารถแยกซ้ายขวานะครับได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปนั่งด้านในดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ โอเค ขออนุญาตหยิบกุญแจก่อนนะครับ อ่ะกุญแจนะครับ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับผม โอเคมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับเรือนไมล์สวยๆสวยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน โอเคนะครับผมเนี่ยครับ ตัว แอร์ นะครับที่ผมบอกนะครับเป็น Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้เป็นตัว เปิดปิดม่านด้านหลังนะครับ นะครับ อ่ะ ดีมากๆนะมีม่านด้านหลังนะครับ นะครับพวกนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสวยๆเลยนะครับ ลายโหเป็นไง เงาเงาอยู่หัวเกียร์นะครับไม่ลอกไม่ร่อนนะ นะครับเป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะครับด้านในตกแต่งสวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากๆนะครับผมเนี่ย เป็นรถที่นะเป็นรถก็เกิดเป็นพวกสไตล์ผู้บริหารนะครับหรูหรามากๆนะครับผม กระจกนะครับก็สามารถนะครับผมปรับเป็นแบบออโต้ได้เปิดปิดไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับตัวเบาะของฝั่งผู้ขับขี่นะครับสามารถเซตได้สองจุดนะครับก็คือเป็น memory ได้สองจุดนะครับผมเนี่ยครับ เซตเป็น memory ไว้นะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับในส่วนของโครงสร้างรถฝั่งนี้นิดนึงนะครับซึ่งรถมือสองเราการันตีของเราโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักก็เดี๋ยวให้ชมดูนะครับ นะเหมือนมาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสังเกตหัวน็อตด้านในนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ นะครับซอกหรือประตูเดิมๆนะครับ นะครับเพจนะครับสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะ จุดแปะสติกเกอร์นะครับตัวรถด้านสนิทเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยร่องสีพ่นทับนะครับผม หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับนี่นะครับผม เราค่อนข้างจะการันตีเลยนะครับผมว่ารถของเรานะครับโครงสร้างเดิมนะครับเกรด A นะครับผม นะมาซื้อรถนะครับมาซื้อที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อเข้าหาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะเบอร์เขาขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าสามารถ add ไลน์ได้นะครับเนี่ยมาดูเบาะด้านหลังนะครับสภาพสวยๆนะครับตึงๆแน่นๆนะครับ ตรงนี้ก็พิเศษมากๆนะครับสามารถดึงมานะครับวางแขนได้แล้วก็มีที่วางแก้วให้สองใบนะครับผมแล้วก็ เนี่ยครับตรงนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับ เพื่อนะครับ เอาของนะครับที่อยู่ท้ายสัมภาระของเรานะครับนะสะดวกมากๆนะครับผม อ่ะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับนี่นะครับ เนี่ยทันสมัยมากๆนะฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะครับเพดานสะอาดสะอ้านนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะ นะครับ ซอกหลืบตัวรถนะครับเดิมๆนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับตกแต่งมานะครับรับประกันคันนี้ได้ไปไม่หลังนะครับผมเครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะ นะครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังไฟเบรกต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ด้านล่างของเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับด้านท้ายมาทั้งหมดสี่จุดนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับบอกได้เลยว่าหายห่วงนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ก็จะอยู่ภายในตัวรถตัวเก๋งนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้สามตำแหน่งนะครับ เปิดที่รีโมทนะครับ แล้วก็เปิดที่จุดตรงนี้แต่ว่าต้องมีกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ หรือว่าเปิดจากภายในนะครับนะครับ ภายในถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับผม นะครับ พวกกระเป๋านะครับ เดินทางนะครับ ประมาณสาม สามสี่ใบนะผมว่าเก็บได้สบายนะครับ หรือว่า นะครับใครที่เล่นกอล์ฟในถุงกอล์ฟสามใบเอาได้สบายนะครับ ผมกว้างขวางมากๆนะครับ แล้วก็เป็นจุดเด่นตรงนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เขาจะทำตรงนี้นะครับ ผมไว้สามารถแขวนได้นะครับ นะที่เก็บยางอะไหล่นะครับ พวกนี้ก็สามารถนะครับ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทางคัมรี่เขาค่อนข้างจะใส่ใจมากๆนะ นะครับเขามีมาให้นะครับ จริงๆผมว่ารถอีโคคาร์หรือว่ารถเล็กๆพวกนี้เขาก็ทำได้นะครับ แต่เขาไม่ทำนะผมว่าไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะ อ่ะ ดูด้านล่างนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ก็เป็นตัวแม็กตัวเดียวกันกับตัวยางที่ติดรถมานะครับ อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับ นะครับทำมาดีมากๆนะครับ ซีลเดิมๆเม็ดอาร์ตคมคมชัดนะครับรถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ นะครับ เม็ดอาร์ตคมคมชัดทุกจุดนะครับนะ ของเราค่อนข้างการันตีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้รางน้ำนะครับ มันจะมีตัวเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผม เดี๋ยวผมพามาไล่ดูในส่วนของหัวน็อตนะครับ ของ ฝาท้ายนะครับ คือของเขาจะเก็บงานไว้อย่างดีมากๆครับนะครับคันนี้หัวน็อตไม่เคยโดนถอดโดนแกะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ลืมปิดตรงนี้ นะครับ ดีมากๆนะครับ ผมเป็นรถ ที่น่าใช้งานมากๆมากๆนะเป็นมือสองนะครับ ที่น่าใช้งานนะครับ เพราะว่า คัมรี่นะครับ ผมว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆ ประหยัดกว่ามือหนึ่งนะครับ ไปเยอะเลยนะครับ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม นะครับ ผิวพรรณด้านข้างเรียบสันคมชัดนะครับ นะครับ ได้สีดำนะครับ เข้มๆเท่ๆนะครับ ผม กว้างขวางภายในหรูหรานะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม นะครับ มีจุดแปะสติกเกอร์มอกแนบสนิทเรียบเนียนนะครับ ไม่มีรอยลอกสีพ่นทับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับ ก็เหมือนบัตรประชาชนนะครับ ของรถยนต์คันนี้ คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะครับเนี่ยครับ ปีผลิตนะครับ เดือนสิงหาคมปี สิบเจ็ด นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตรงปี นะครับ พวกเลขพวกนี้ก็สามารถตรวจสอบที่ศูนย์ได้ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับนะครับ ซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับ อ่ะ นะครับ สวยเลยคันนี้นะครับผม จัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะครับ ใครที่นะครับสนใจรถคันนี้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ผมมีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถนะครับ ซื้อรถคันนี้ได้นะครับ ผมติดต่อเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หรือว่าใครต้องการซื้อสดก็ยินดีนะครับ ให้บริการนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ไม่มีตัดไม่มีต่อนะ คือผมอยากให้นะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องนี้ก็คือ ได้ชมรถตัวจริงแบบไม่ได้ตัดต่อของ ตัวคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือให้ดูสภาพ ของเราจริงๆอ่ะเปิดง่ายมากครับฝากระโปรงนะครับ เนี่ยครับ คือมือเดียวผมเปิดได้เลยนะ แค่เอา นิ้วนะครับเก็บตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตัวฝากระโปรงของเขาเป็นโช้คนะครับ เปิดค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ เผื่อมีผู้คุณผู้หญิงคนไหนนะครับ ต้องการ maintenance รถนะครับ แล้วก็สามารถเปิดฝากระโปรงด้วยตนเองได้นะครับ นะครับภายในห้องเครื่องของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ นะครับ mark สีแต้มสีต่างๆ จากทางโรงงานนะครับ อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ นะครับ mark สีแต้มสีนะครับ ที่หัวน็อตนะครับ ไม่เคยโดนถอดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยผ่านการ แต่งหรือว่าโหลดใดๆนะ ตัวเบ้าโช้คเมนอาร์ตกลมๆชัดทุกจุดนะครับ หัวน็อตนะครับ ที่ฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีกานะครับผม ฝากระโปรงเดิมนะครับ ปั๊มนะครับ ตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ผมประเมินด้วยสายตานะก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ จุดแปะสติกเกอร์ตัวรถนะครับอ่ะหน้าสนิทเรียบเนียนนะครับ ไม่มีรอยลอกสีพ่นทับนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเขายังไม่เคยโดนถอดมาทำสีหรือว่าเก็บสีนะนะครับ นะซึ่งบางคันอันนี้ผมแจ้งก่อนบางคันก็อาจจะมีการถอดมาทำสีบ้างนะครับ แต่ว่า คันนี้ยังไม่เคยโดนนะนี่นะครับบางคันไม่ได้ชนมาหรอกครับ แต่ว่าเขาเก็บสีอย่างพวกสะเก็ดหินนะครับ ไปโดนฝากระโปรงพวกเนี้ย เขาก็จะมีการเก็บสีเก็บงานนะครับ ก็ถอดฝากระโปรงมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเก็บเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้ว่าเก็บเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุหนักอะไรพวกนี้นะครับอ่ะ นะครับ มาดูเบ้าโช้คนะครับเป็นอาร์ตฝั่งนี้นะครับผม ตัว mark สีน้ำสีต่างๆนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ คานนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยนะ คานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผมนะของเขาจะเก็บงานนะครับ ภายในห้องเครื่องของเขาทำออกแบบมาดีมากๆนะครับ เก็บงานเก็บทุกอย่างดูอยู่เป็นระเบียบดีมากเลยครับสำหรับตัว Camry คันนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับกับตัว Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อบอยเพชรยนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ